สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่ที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์เหมือนเดิมนะครับ มาอัปเดตต้นทุเรียนอายุประมาณ 1 ปีนี่แหละครับ ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ไม่ขาดก็ขาดไม่มากนะ เกินก็ไม่เกินมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้องก็แตกใบมาใหม่นะครับ ใบเก่าร่วงหมดเลยครับ เพราะเราไม่ได้ดูแล สงสัยพวกใบที่มันแก่แล้วมันมีโรคเชื้อโรคเชื้อราอะไรมันก็ร่วงออกอย่างนี้นะครับ จะเหลือแต่ใบใหม่นะครับ แต่ใบน้องก็สมบูรณ์ดีนะครับ สีก็ได้นะครับ ดำเงาเขียวดำเงาดีนะครับ เข้มๆเลยนะครับ ก็เลยอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ เนี่ย ตอนนี้ใบแก่หมดแล้วครับ มันออกไม่เสมอนะ บางต้นก็เพิ่งแทงนะครับ บางต้นก็ใบแก่ ให้ใบแก่ชุดนี้แล้วก็น้องก็จะออกยอดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็สวยนะครับ สูงประมาณ 2 เมตรนี่แหละครับ เพราะเรามันสมุนไพรเรามันดูดนะครับ มันต้นใหญ่นะครับ สมุนไพรมันก็เลยดูดสารอาหารของเราไปด้วยนะครับ มันก็เลยโตช้าหน่อยนะครับ เราจะเอาออกก็เราก็ยังได้ผลผลิตอยู่นะครับ ก็เลยยังนะครับ นี่ต้นนี้ก็แทงยอดใหม่แล้วครับ เนี่ยเป็นหางปลาทูแล้วนะ ตัวนี้แค่แกนนะครับ เล็ก เล็กมากเลยครับ เพราะต้นพันธุ์ไม่สวยนะครับ ตัวเนี้ย ทีนี้เราก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลนะครับ เอาใจใส่ <laughs> เท่าที่ควรนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะพยายามแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยออกยอดใหม่กลางใบกลางแล้วครับ แต่ใบที่ยอดก็เป็นหางปลาทูเนี่ยถือว่าสมบูรณ์นะครับ ตัวเนี้ย สมบูรณ์ ต้นสมุนไพรเรามันดูดสารอาหารไปหมดก็เลยได้แค่นี้นะพี่น้อง พอประมาณนะครับ เราจะเอาออกก็ยังได้ผลผลิตอยู่นะครับ เราก็เก็บไปก่อนนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ เพราะเราก็เก็บขายเองนะครับ ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องได้เอาออกครับ ตัดยอดไปเรื่อยถ้ามันสูงอีกเราก็ตัดอีกก็ได้ครับ ผมว่าจะตัดอีกให้มันต่ำๆครับเตี้ยๆ เพื่อจะให้น้องทุเรียนเราได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เนี่ยกำลังจะสวยนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ เอาใจใส่เท่าไหร่ แต่ต่อไปนี้เราก็จะมีเวลาแล้ว พอไม่ได้กรีดยางแล้ว เราจ้างเขานะครับ ให้เขากรีดให้นะครับ เนี่ยต้นเนี้ยสูงอย่างเดียวเลยพี่น้อง ได้ไม้ดามเอาออกก็ไม่ได้อ่อนนะครับต้นเนี้ยสูง 2 เมตรกว่านะ สูงอย่างเดียวมันแข่งกับต้นสมุนไพรนะครับดูอะ ได้ไม้ดามลองเอาออกหลายครั้งแล้วมันก็อ่อนนะครับ ก็เลยดามไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันโน้มอย่างเงี้ย ถ้ามันเอาไม่ไหวจริงๆผมก็จะตัดยอดนะครับ ให้มันสูงกว่านี้สักหน่อยนะครับ ตัดยอด ถ้าตัดเร็วมันเสียทรงอ่ะ ตามจริงอ่ะมันได้ระยะมันค่อยตัดดีกว่านะครับ ประมาณ 4 เมตรอ่ะค่อยตัด 4 เมตร 5 เมตรค่อยตัดจะดีนะครับ แต่มันโน้มมันอ่อนเนี่ยต้นนี้ก็สวยนะครับ ตอนนี้ตอนเช้าๆบรรยากาศที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ครับ ตอนเช้าๆแดดกำลังจะออกนะครับวันนี้ เพราะเมื่อคืนฝนก็รินๆทั้งคืนนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็พอดูได้นะครับ สวย บางต้นก็เล็กนะครับ เพราะว่าไม่เสมอเราไม่มีเวลานะช่วงไม่มีเวลาดูอะ ก็ไม่ได้ดูน้องเขาเต็มที่นะครับ แต่ต่อไปนี่เราจะพยายามนะครับ เพื่อให้น้องแข็งแรง สู้กับอากาศภาคอีสานนะครับ ร้อนร้อนแห้งนะครับ หน้าแล้งเนี่ย น้องก็จะไม่สู้แดด หน้าหนาวก็จะไม่สู้ลมนะครับ เราต้องเอาความพร้อมไว้นะพี่น้อง เดินชมนะครับไอ้นี่ปลูกในสวน ในพืช ในสวนในสมุนไพรของเราก็ปลูก20ต้นนะครับ ไม่ได้ตั้งใจปลูก ทุเรียนหรอกครับ20ต้นเนี่ย เราดูทิศทางของ สมุนไพรเนี่ย ไปไม่ได้เนี่ย เราดูแล้วมันไปไม่ได้กลัวมันไปไม่ได้ ผมเลยเตรียมการไว้นะครับ บอกพี่น้องถ้าปลูกสมุนไพรแล้วก็ ไหวตัวทันเราก็พยายาม หาพืชอื่นมาลงนะครับ ไม่จำเป็นที่จะเป็นทุเรียนอย่างเดียวก็ได้นะครับ อาจจะเป็นผลไม้อื่นก็ได้นะ เป็นเงาะเป็นอะไรมังคุดอย่างเงี้ยก็ปลูกได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ต้องหามาลงไว้เผื่อ อนาคตมันไปไม่ได้ เราก็จะไม่เสียเวลานะครับ เนี่ยผมก็คิดว่ามันไปไม่ได้แหละผมว่าจะตัดออกไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ตัดยอดก่อนเพราะก็เก็บขายเล็กๆน้อยๆพอได้ค่าปลาทูนะครับ อีกหน่อยเราก็ต้องเอาออกนะครับ ให้ทุเรียนของเราหากินแบบ ไม่มีอะไรมาแย่งสารอาหารมันเลยไม่ใหญ่นะครับ ไม่โต โตช้า <laughs> ตามจริงมันต้องโตกว่านี้นะครับ ปีหนึ่ง แต่ได้เท่านี้ก็เอานะครับ เพราะว่า เราปลูกหลังสมุนไพรนะครับ รากสมุนไพรมันบู๊ไปไกลเลยครับ แย่งอาหารครับ แต่ตอนนี้เราตัดยอดออกนะคุมยอดแล้ว เนี่ย ถ้าต้นไหนไม่ตัดนะครับก็สูงงี้แหละ เนี่ยเราตัดยอดเห็นไหมครับนี่ต้นนี้ตัด ทีนี้อีกหน่อยเราก็จะเอาออก ปีหน้า ปีนี้เอาพอได้ซื้อกับข้าวก่อน <laughs> ฝากให้พี่น้องนะครับ ถ้าปลูกแล้วก็หาอะไรมาปลูกเสริมเลยนะครับ จะพืชอะไรก็ได้นะครับ หรือจะเอาทุเรียนก็ได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ